สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า ก็มาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งการเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เฮ็ดกินผู้เดียวได้จ้ะนี่ มื้อวานไปตลาดมาจ้ะ ก็เลยได้ไก่ลดราคาเนาะ ปีกไก่ค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิทอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้กิน กินคนเดียวเด้ค่ะ บ่ได้กินเทื่อเดียวค่ะ สิแช่แข็งไว้แล้วก็เอาไปอุ่นเอาเนาะค่ะเนาะ เอมมี่ก็สิตัดแล้วก็ใส่เครื่องเทศเครื่องหมักอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปีกมันเอมมี่มักกินค่ะ ปีกสุดท้ายนี่ว่าสิชุบแป้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิแบ่งชุบแป้งกับบ่ชุบแป้ง แต่ว่าหมักเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะ จักแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากำลังหิวข้าวค่ะพี่น้อง เลิกงานมาก็เลยนึ่งข้าวค่ะ กำลังนึ่งข้าวคือเก่าแล้วค่ะ แล้วก็สิทอดไก่ไปนำพี่น้อง ทอดไก่แล้วสิเฮ็ดหยังกินกะบ่ทันรู้ว่าสิตำอีหยัง ตำซุกินี่ค่ะพี่น้อง บ่มีบักแตง บักฮุ่งก็บ่มี บักอันนั้นก็บ่ได้ซื้อ บักถั่วก็บ่ได้ซื้อ ก็เลยว่าสิตำซุกินี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันค่ะ ตอนนี้ก็หม้อกระทะเนี่ยก็เริ่มสิฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างก็เทฟลอนก็ออกเบิดแล้วค่ะ ใช้งานโดนเนาะ <laughs> เตาอบก็มีแต่ว่าบ่มักอบค่ะพี่น้อง อยากกินแบบกลิ่นของอันน้ำมันมันจั่งหอม มันก็อีกอรรถรสหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า ตอนนี้ก็กำลังใส่ไก่ลงไปเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดสองหม้อค่ะพี่น้อง คือสิพอค่ะ สองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ไก่สะดุ้งค่ะ อู้ กลิ่นหอมว่าซั่นพี่น้อง หอมกลิ่นกระเทียมค่ะ จ้า ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเก็บบักพริกค่ะ กลับมาชมสวนใต้บ้านพี่น้อง ต้นบักพริกเอมมี่ก็ โอ้ย มีต้นเดียวนี่ก็กินนำบ่ทันอยู่พี่น้อง งามหลายค่ะ เอมมี่ก็กินต้นข้างนอกแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ในบ้านก็พอได้กินค่ะพี่น้อง แดงจนพวนอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บพริกไปดองพร้อมค่ะพี่น้อง พริกอันนี้แหละเอมมี่เอิ้นแต่ว่าพริกเม็กซิโกเนาะค่ะ เพราะว่ายามมัน <laughs> อันนั้นมันสิเป็นสีดำๆ ค่ะพี่น้อง มันดิบมันสีดำเนาะ ดำหรือว่าเขียว นี่แหละ แล้วก็คันมันสุกเป็นสีแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ หมากอ่อนๆ มันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งหมากอ่อนๆ หมากอ่อนๆ สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เขียวหรือดำ อันนี้ก็ใกล้สิสุกเบิดแล้วจ้ะ เอาไว้กินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ได้กินพริกสดค่ะ ข้างนอกตายเบิดค่ะพี่น้อง ต้นบักหุ่งเอมมี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ อวสานต้นมะละกอของเอมมี่ค่ะ พริกงามๆ พี่น้อง เอมมี่ฮักหลายค่ะต้นนี้ เพราะว่าออกลูกอันให้กินทุกปี <laughs> จั่งมาลุ้นกันต่อเนาะว่าสิได้กินปีหน้าหรือเปล่า ปะ พอแล้วพี่น้องนี่ จ้า ตอนนี้ไก่ของเอมมี่ก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวสิตักขึ้นเนาะค่ะ พักไว้ในกระดาษซับมัน โอ๊ยโอ๊ย หล่นในกระดาษซับมันค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมมากค่ะ แต่ว่าอดเอาค่ะ เดี๋ยวตักออกนี่ก็ให้มันเย็นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเดี๋ยวสิชุบแป้งจักหน่อยค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งสูตรใส่แป้งโกกิกับไอสูตรบ่ใส่แป้งอันใดสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากเลยค่ะ นั่นค่ะ จากอันนี้เป็นปีกบนเนาะค่ะเนาะ ปีกบนบ่แม่นน่องเด้อค่ะ เอมมี่เข้าใจว่าน่องบ่แม่น <laughs> แต่ก่อนไปกินน่ะเอิ้นแต่น่องไก่ อันนี้ปีกล่างค่ะ อันนี้ปีกบนค่ะ แล้วก็สิมีปีกน้อยๆนะข้างบนอีก เป็นปีกแหลม แล้วแต่สิเอิ้นเด้อค่ะ เอมมี่ก็เอิ้นตามอันสิ่งที่เห็นนั่นล่ะ ปีกบน ปีกล่าง ปีกแหลมไป <laughs> อุ้ยอุ้ย นะพี่น้อง กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอชมหม้อต่อไปจ้า จ้า ในระหว่างทอดไก่เนาะค่ะ เอมมี่ก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เมื่อกี้นี้ลงไปเก็บพริกเก็บอีหยังแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิใส่ 3 เม็ด สิเป็นจั่งใดพี่น้อง ฮะ สิรอดบ่ รอดหรือไม่รอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซุกินี่ค่ะ บางคนก็สิเอิ้นบวบฝรั่งหรือว่าฟักทองฝรั่ง แต่เอมมี่สิเอิ้นฟักทองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใบมันคือฟักทองแฮง <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะ อันนี้ก็ อุ้ย ของชอบค่ะพี่น้อง จ้า ในระหว่างทอดไก่เนาะค่ะ เอมมี่ก็สิมาเฮ็ดพริกดองค่ะพี่น้อง พริกดองน้ำมันโอลีฟ กะเฮากะหั่นพริกเนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะ หั่นเพื่อให้รสชาติพริกเขาออกมาเนาะค่ะ คันซั้นมันสิโดนเนาะค่ะ จั่งสิมีกลิ่นพริก เอมมี่หั่นออกมาจั่งซี้ค่ะ กะสิดองไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำมันโอลีฟที่เฮาไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาแล้วอันกินของร้านค้าเบิดแล้วก็มาใส่ของเฮาค่ะ ก็เฮ็ดพริกดองเนาะค่ะเนาะ
บ่ถิ่มเลยค่ะ ขวดเก่าก็ใส่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ใส่ลงไปให้เบิดเลยค่ะ หล่นๆ พี่น้อง หล่น สิหล่นบ่เนาะ ตาก็เบิ่งพริกค่ะ ตาเบิ่งกล้องซะดอก พริกค่ะ แล้วก็น้ำมันโอลีฟค่ะ น้ำมันโอลีฟมันหนาวค่ะ มันเย็นหลาย มันก็เลยเป็นก้อนค่ะ แต่ว่าอันข้างบนมันใส่ได้อยู่จ้ะ ทีนี้ก็สิใส่ลงไปเนาะค่ะ ตามที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ น้ำมันโอลีฟจากบ้านของเราเอง ทีนี้ก็สิใส่ลงไปหลาย ค่ะ บักพริกอันนี้มันเผ็ดแฮง กะเอาค่ะ โอเค พอแล้ว ได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ
ในระหว่างนี้ก็หมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็เขย่า เขย่าเรื่อยๆ เขย่าซุมื้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้รสชาติเขาออก อันนี้ก็สิปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง กันบักพริกไหลออกมายามเฮากินน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาค่ะ ดองไว้อาทิตย์หนึ่ง โอเค ส่ำนี้ก็แล้วค่ะพี่น้อง ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ จ้า ตอนนี้ก็ไก่ของเอมมี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะ อันนี้สูตรชุบแป้งทอดเนาะค่ะ ชุบแป้งโกกิค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เหลือหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิทอดหม้อที่สามค่ะ อันนี้หม้อหนึ่ง หม้อที่สองค่ะพี่น้อง จ้า หม้อที่สองผ่านไป หม้อที่สามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลายใจอีกค่ะ ปีกไก่เล็กเนาะค่ะเนาะ ปีกไก่เล็กก็มีแบบใส่แป้ง แล้วก็บ่ใส่แป้งค่ะ อันนี้เป็นแบบไม่ชุบแป้งนะคะ ส่วนตัวเอมมี่ มีซิมแล้วบ่มักแบบบ่ชุบแป้งสิแซ่บค่ะ เพราะว่ารสชาติมันสิออกหอมๆ กว่าเนาะค่ะเนาะ คันเฮาใส่อันแป้งมันก็สิรสชาติจะจืดๆ ลงไปจักหน่อยนี่ค่ะ อันนี้คือชุบแป้งนะคะ จ้าพี่น้อง ตอนนี้กะกับข้าวก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งเมนูไก่หลายใจของเอมมี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เย็นเบิดจ้ากว่าจะได้กิน <laughs> ก็มีความอดทนสูงอยู่จ้า นึ่งข้าวสุกเรียบร้อยค่ะ ตำซุกินี่ค่ะพี่น้อง ซุกินี่ผสมแครอทแล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้อง หอมแดงหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ กินกับสลัดรวมค่ะ นี่ ตามด้วยผลไม้ตามฤดูกาลค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกับเอมมี่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า นี่หิวข้าวอย่างแฮงค่ะ ยังอุ่นอยู่จ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า